ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 841 การแข่งขันออกแบบเครื่องประดับ 1. ฉันจะลองดู เวิร์นรั่วไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่มันไม่สำคัญหรอกถ้าเธอพยายามแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เขียนจดหมายรับรองตัวของเธอก็ตามเธอก็ไม่มีอะไรจะเสีย ความพยายามนี้ได้ผลจริงๆเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเวิร์นนวลพวกเขาจึงพร้อมใจที่จะช่วยเหลือทันที ด้วยเหตุนี้เวิร์นรั่วจึงได้รับจดหมายรับรองโดยไม่มีปัญหาใดๆหลังจากกลับถึงบ้านเวิร์นรั่วรีบบอกข่าวดีกับไช่ชิงเย่ว ไช่ชิงเย่วก็มีความสุขเช่นเดียวกับลูกสาวเมื่อลูกได้ตำแหน่งในการแข่งขันในอนาคตก็จะไม่มีใครถามถึงมาตรฐานของลูก ให้ผู้หญิงพวกนั้นรู้ว่าตระกูลเวิร์นของเรารั่วๆของฉันเป็นคนที่มีความสามารถมากที่สุด เวิร์นรั่วบอกไช่ชิงเย่ว่าเธอกำลังขึ้นไปชั้นบนเพื่อตรวจสอบเนื้อหาของการออกแบบเครื่องประดับ การออกแบบเครื่องประดับไม่ใช่สิ่งที่เวิร์นรั่วเชี่ยวชาญแต่เธอได้เรียนรู้ในแง่มุมนี้อยู่บ้างเวิร์นรั่วเริ่มเบื่อหน่ายกับการอยู่ในห้องแล้วเธอวาดรูปหลายๆรูปติดๆกัน วาดหนึ่งแผ่นขว้างทิ้งหนึ่งแผ่น เมื่อไช่ชิงเย่เข้ามาพื้นห้องทำงานของเวิร์นรั่วก็เต็มไปด้วยกระดาษที่ถูกขยา เกิดอะไรขึ้นไช่ชิงเย่เห็นลูกสาวซึ่งดูเหมือนว่าอารมณ์ไม่ค่อยดี เปล่าเวินรั่วไม่ได้อธิบายให้แม่ฟังว่าเธอวาดภาพหลายภาพติดต่อกันเธอไม่มีแรงบันดาลใจที่ดีเลย แม่หนูจะไปที่ห้องใต้หลังคาเพื่อหาแรงบันดาลใจ ในห้องใต้หลังคาของตระกูลเวิร์นมีวัตถุโบราณมากมายซึ่งหลายชิ้นได้รับการสืบทอดจาก บรรพบุรุษและสืบทอดมาเป็นเวลา100 ปี เวิร์นรั่วต้องการหาแรงบันดาลใจในการออกแบบจากของเก่าเหล่านี้ ดีแม่จะไปเอากุญแจในลิ้นชักมาให้ ใช่ชิงเย่มอบกุญแจห้องใต้หลังคาให้เป็นรั่วเพื่อให้เวิร์นรั่วเข้าไปในห้องใต้หลังคา มีหลายสิ่งที่ล็อกไว้ที่นั่นและไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปทำความสะอาดเพราะในวันทำดาเวินเฉิงจะทำความสะอาดเอง ขณะที่พลิกดูของเก่าในที่สุดเวิร์นรั่วได้พลิกไปเจอต้นฉบับเก่าอย่างกระทันหัน หลังจากดูผ่านๆไปเธอรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าทั้งหมดนี้เป็นงานศิลปะสำหรับการออกแบบเครื่องประดับ เป็นการออกแบบร่างบางส่วนของเวิร์นนวลที่จะก่อนแต่งงาน ย้อนกลับไปในปีนั้นเป็นนวลได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ยอดเยี่ยมในเรื่องนี้ เมื่ออยู่ในบ้านตระกูลเวิร์นเวิร์นนวลจะวาดแบบร่างในเวลาว่าง ร่างการออกแบบเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำออกไปเผยแพร่เมื่อเธอแต่งงานแต่มันถูกเก็บไว้ในกล่อง เก่าในห้องใต้หลังคา มันเป็นของเก่าหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่ถึงแม้จะผ่านไปหลายปีแบบร่างการออกแบบเหล่านี้ก็ยังคงไม่ล้าสมัย เวินรั่วอยู่ห้องใต้หลังคาจนดึกจนกระทั่งไช่ชิงเย่โทรมาหาเธอ รั่วรั่วได้เวลาพักผ่อนแล้ว เมื่อเห็นไช่ชิงเย่เวินรั่วได้ซ่อนร่างการออกแบบไว้ด้านหลังของตัวเอง โอเค เวินรั่วลุกขึ้นซ่อนแบบร่างไว้ในหนังสือเล่มเก่าแล้วนำมันออกจากห้องใต้หลังคา เวิร์นนวลได้รับจดหมายเชิญเข้าร่วมการแข่งขันการออกแบบเครื่องประดับระดับนานาชาติ เจียนหยุนน่ารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยหลังจากเห็นจดหมายเชิญ แม่ผมได้ยินมาว่าการแข่งขันนี้มีแต่ดีไซเนอร์ชื่อดังเท่านั้นที่จะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้ เสียง หลังจากที่เวิร์นนวลปรากฏตัวในงานแฟชั่นโชว์ครั้งล่าสุดในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซเนอร์ที่มีชื่อ เวิร์นนวลคิดอยู่สักพักแล้วจึงตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขัน ไม่ว่าในตอนท้ายจะได้อันดับหรือไม่ก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้มีส่วนร่วม เจียนหยุนน่าวกับเวิร์นนวลไปยังสถานที่แข่งขัน ในการแข่งขันระดับนานาชาติที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ผู้ที่จะมาตัดสินทั้งหมดก็คือนักออกแบบที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีแบรนด์หลักๆเช่นเดียวกับสื่อต่างๆ ในสถานที่จัดการแข่งขันเงินนวลพบกับเวิร์นรั่ว เวิร์นรั่วมาพร้อมกับไช่ชิงเย่ว ไช่ชิงเย่วพูดกับเวิร์นนวลอย่างท้าทาย ที่แท้อานวลเธอก็มาด้วยใครเป็นคนเขียนจดหมายรับรองให้เธอ ใบหน้าที่สดใสและรอยยิ้มท้าทายปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเวิร์นนวล ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ จดหมายรับรอง ตอนที่ 842 การแข่งขันออกแบบเครื่องประดับ 2. ใช่ชิงเย่วไม่เชื่อในคำพูดของเวินนวลแต่ก็ไม่สนใจที่จะโต้เถียงเธอบอกว่าไม่ใช้ก็คือไม่ใช้ ใช่ชิงเย่วถ้าอย่างนั้นฉันขออวยพรให้อาน่วมประสบความสำเร็จ เวินนวลไม่มีอารมณ์จะพูดคุยกับใช่ชิงเย่วและเงินรั่วจึงเดินจากไปพร้อมกับเจียนหยุนน่าว ใช่ชิงเย่วมองไปที่หลังเวินนวลและลูกชายรอยยิ้มบนใบหน้าหายไปทันที อาเธอที่เคยสุภาพกับเรามาก่อน ตอนนี้ตระกูลเจียนได้ฟื้นตัวแล้วเธอเริ่มที่จะหยิ่งผยอง เวินรั่วมองไปที่ด้านหลังของเวินนวลและเจียนหยุนน่าวแล้วไม่พูดอะไร การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นและผู้เข้าแข่งขันเข้าสู่เวที ในระหว่างการแข่งขันไม่อนุญาตให้ผู้อื่นเข้าไปในสถานที่จัดแข่งขันและสถานที่จัดงานนั้นจึงเงียบสนิท และห้ามหน้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามา หลังจากเข้าสู่การแข่งขันแล้วผู้เข้าแข่งขันจะออกแบบตามธีมที่ผู้ตัดสินกำหนด ชุดรูปแบบที่กำหนดโดยคณะกรรมการในปีนี้คือ บูรณาการ แล้วเธอก็ได้ร่างการออกแบบที่รู้สึกพึงพอใจ รูปแบบดังกล่าวไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเวินนวลหลังจากที่เวินนวลได้ไอเดียในการทำแบบร่าง เวินรั่วก็ดูเหมือนจะไปได้ดีเช่นเดียวกันเมื่อได้รับต้นฉบับของเวินนวลรอยยิ้มที่พึงพอใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าเธอ แต่มันไม่สำคัญหรอกว่าเธอจะวาดได้ดีแค่ไหนเพราะยังไงมันก็ไม่มีผลอะไรกับเวินนวล ผลการแข่งขันออกจะมาในวันรุ่งขึ้น ผลงานทั้งหมดจะถูกเผยแพร่สู่สาธารณะไม่ว่าจะได้รับรางวัลหรือไม่ก็ตาม ผลงานของเวิร์นนวลรับรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 นี้เป็นผลดีเลยทีเดียวในฐานะมือใหม่ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติประเภทนี้เป็น ครั้งแรกเธอก็ได้รับรางวัลท็อป 3 เวิร์นรั่วก็อยู่ในอันดับที่ 3 รองลงมาจากเวิร์นนวล เมื่อเวิร์นนวลเห็นผลงานของเวิร์นรั่วเธอก็สัมผัสได้ถึงความคุ้นเคย แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ผลงานที่เวิร์นนวลออกแบบเองก็ยังน่าประทับใจ แม่เป็นอะไรไปเหรอครับเจียนหยุนน่าวพบว่าท่าทางของแม่ผิดปกติไป งานนี้ของเวิร์นรั่วดูคล้ายกับสิ่งที่ฉันออกแบบร่างไว้ก่อนที่จะแต่งงานเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วมาก จริงเหรอครับ ถ้าจริงก็เท่ากับว่าเวิร์นรั่วลอกเลียนแบบ ไม่ผิดหรอกสิ่งที่ฉันวาดด้วยมือของฉันเองฉันค่อนข้างน่าประทับใจแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนาน ฉันก็ไม่ลืมมันอย่างแน่นอน แบบร่างที่แม่วาดไว้ก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหน ฉันน่าจะไม่ได้นำมันติดตัวมาที่นี่ด้วยเมื่อแต่งงานแต่ฉันไม่รู้ว่าตอนหลังเอาไปไว้ที่ไหน แบบร่างทั้งหมดของเวิร์นนวลเก็บไว้พร้อมกับของเก่ามากมายก่อนที่เวิร์นนวลจะทิ้งไว้ในบ้านตระกูลเวิร์น หลังจากนั้นเวิร์นนวลไม่เคยนึกถึงร่างการออกแบบเหล่านี้เลย จนกระทั่งวันนี้เธอก็ได้เห็นผลงานของเงินรั่ว อาจเป็นเพราะเวิร์นรั่วเจอแบบร่างที่แม่ทิ้งไว้บ้านตระกูลเวิร์นในก่อนหน้านี้แล้วนำผลงานของแม่เข้าร่วมการแข่งขันงั้นเหรอ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้สีหน้าของเจียนหยุนน่าวก็แสดงท่าทางความโกรธ เจียนหยุนน่าวโกรธแค้นมากอยากจะไปหาผู้จัดงานฉันต้องการไปหาผู้จัดงานเพื่อเปิดเผย พฤติกรรมที่ไร้ยางอายของเงินรั่ว เวิร์นรั่วเวิร์นนวลดึงเจียนหยุนน่าวเราไม่มีหลักฐาน เป็นไปได้มากที่เวิร์นรั่วขโมยร่างการออกแบบที่เวิร์นนวลได้ออกแบบก่อนหน้านี้แต่พวกเขาไม่สามารถแสดงหลักฐานใดๆได้ เมื่อเวิร์นนวลวาดแบบร่างการออกแบบเหล่านั้นก็ไม่มีหลักฐานและไม่มีบันทึก แล้วปล่อยให้เธอใช้ผลงานของแม่แบบนี้เหรอเจียนหยุนน่าวรู้สึกโกรธมาก แม้ว่าเงินรั่วจะอยู่อันดับที่3และไม่ได้ส่งผลต่องานของแม่แต่มันก็ยังคงเป็นผลงานของแม่ทำไมถึงให้คนอื่นยึดครองผลงานและชื่นชมในเกียรติที่แม่นำมาให้ เวิร์นนวลกล่าวว่าแต่ไม่มีหลักฐานและผู้จัดคงจะไม่เห็นด้วยกับคำพูดของพวกเราแล้วลุงของเธอเขา ตอนที่843การแข่งขันออกแบบเครื่องประดับ 3. เรื่องนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการ หากไม่มีหลักฐานทางผู้จัดงานก็จะไม่รับฟัง และเวินรั่วก็คงจะไม่ยอมรับอย่างแน่นอน เจียนหยุนน่าวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่า แม่ครับผมจะต้องปรึกษาเรื่องนี้กับพี่ใหญ่และน้องสาวสักหน่อย ลูกต้องการบอกเสี่ยวหลิงงั้นเหรอ เป็นนวลขมวดคิ้วอย่าบอกเสี่ยวหลิงเธอมีเรื่องมากมายที่จะต้องจัดการอย่ายุ่งกับเธอเลย เวิร์นนวลถึงลูกสาวที่ยุ่งมากในทุกวันเรื่องของตัวเองก็เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยมันคงไม่ดีแน่ที่จะเพิ่มความยุ่งยากให้กับลูกสาว เจียนหยุนน่าวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งโอเคถ้าอย่างนั้นผมจะบอกพี่ใหญ่ ในขณะที่เวิร์นนวลกำลังคุยเรื่องต่างๆกับครอบครัวอยู่รายชื่อผู้ชนะก็ได้รับเปิดเผยแล้วนอกจากนี้ยังมีรายงานของสื่อต่างๆที่เกี่ยวข้อง ข่าวที่อาหลานแห่งตระกูลเวิร์นได้รับรางวัลพร้อมกันได้แพร่กระจายออกไป สื่อต่างยกย่องในหลักฐานที่ดีของตระกูลเวิร์นและความสามารถของทั้งอาและหลาน ใช่ชิงเย่วมีความสุขมากที่ได้เห็นเวิร์นรั่วลูกสาวของตัวเองได้รับรางวัลที่3แต่เมื่อเห็นว่าเวิร์นนวลอยู่ในอันดับที่2เธอก็ไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ และความสุขของเธอก็จางหายไปอย่างมากไร แต่ในไม่นานเธอก็มานึกดูอีกครั้งตอนนี้เวิร์นนวลอายุเท่าไหร่แล้วลูกสาวของเธออายุเท่า ลูกสาวของเธอนั้นยังมีเวลาในการเติบโตและพัฒนามากกว่าเป็นนวล ถึงลูกสาวของเธอจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญในด้านการออกแบบเครื่องประดับ รั่วๆตอนนี้พวกสาวๆที่สงสัยในความสามารถของเธอก็เงียบปากไปแล้วบริษัทของเราสามารถก่อตั้งได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้น เวินเฉิงซึ่งอยู่ในเป่ยจิงดีใจมากเมื่อได้รู้ผลของการแข่งขัน อานวลและรั่วๆยอดเยี่ยมมากจริงๆเวินเฉิงตื่นเต้นมากฉันจะจัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อฉลองให้กับอานวลและรั่วๆก่อนที่เวินนวลและเวินรั่วจะกลับมาเวินเฉิงเริ่มโพสต์และส่งคำเชิญไปให้ญาติๆและเพื่อนฝูง ผู้คนต่างพากันอิจฉาในความจริงที่ว่าตระกูลเวิร์นได้ผลิตผู้เชี่ยวชาญทางด้านการออกแบบถึง2 คน เพื่อนของเวินเฉิงแสดงความอิจฉาต่อเวินเฉิงทีละคน ตระกูลเวิร์นของคุณช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ทั้งอาเวินนวลและหลานเวิร์นรั่วเก่งมากฉันได้ยินมาว่าการแข่งขันออกแบบเครื่องประดับระดับนานาชาติครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากและคนที่สามารถชนะได้คือคนที่เก่งที่สุด เวินเฉิงฟังดูดีใจ เขาชอบได้ยินคนอื่นยกย่องน้องสาวและลูกสาวเขา พวกเขาเก่งด้วยตัวเองไม่เกี่ยวอะไรกับติวเตอร์ของตระกูลเวิร์นเลย เวินเฉิงยิ้มและตอบรับคำชมจากเพื่อนๆ เวินเฉิงรีบวิ่งไปห้างเพื่อซื้อกระเป๋า2ใบมูลค่าหลายแสนหยวนกระเป๋าใบหนึ่งสำหรับน้องสาวส่วนอีกใบหนึ่งสำหรับลูกสาวจิน ในขณะที่เวินนวลและเวินรั่วอยู่ในการแข่งขันเจียนอีหลิงก็จะพาจ่ายหวินเชิงไปที่บ้านตระกูล ถ้าไม่เธอถึงอยากให้ฉันไปจ่ายหวินเชิงถามเจียนอีหลิง เพราะนายอยู่กับฉันน่าจะเหมาะสมกว่า หลังจากครั้งสุดท้ายที่ฉินชวนพูดสิ่งเหล่านั้นกับเจียนอีหลิงเจียนอีหลิงก็กลัวการที่จะพบฉินชวนอีกครั้งหลิง แต่เธอตกลงว่าจะไปพบฉินหงจื้อ ดังนั้นเธอจึงต้องไปบ้านตระกูลฉินอีกครั้ง เมื่อคิดจะไปเจียนอีหลิงคิดว่าให้จ่ายหวินเชิ่งไปกับเธอน่าจะดีกว่า หือ ฉันแค่อยากให้นายไปด้วย เจียนอีหลิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงต้องการทำสิ่งนี้หัวเดียวกระเทียมเลียบส่งข้าวส่งน้ำผู้แปลหน่อยนะครับ นี่เป็นค่าขอที่นายท่านชอบฟังมาก ใจหวินเชิงอารมณ์ดี หลังจากโทรหาบริษัทเพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เขาก็ไปที่บ้านตระกูลฉินกับเจียนอีหลิงจากมาถึงบ้านตระกูลฉินเจียนอีหลิงได้สอบถามเกี่ยวกับสภาพร่างกายของฉินหงจื้อ และตรวจดูใบรายงานผลการทดสอบต่างๆที่เขาเคยทำมาก่อน จากนั้นบอกเขาว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เขาจะเข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วยพิเศษซึ่งไม่มีอะไรให้กังวลเพราะจะมีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญมาเพื่อเปลี่ยนเวรคอยดูในชีวิตประจำวัน ฉินหงจื้อไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมจู่ๆเจียนอีหลิงถึงเปลี่ยนใจเขารู้แค่ว่าอาการป่วยของเขามีโอกาสที่จะรักษาหายขาดเขาก็มีความสุขมาก ตอนที่ 844 แต่ฉันยังไม่ได้ก้าวสักก้าวเดียว เจียนอีหญิงไม่ได้ตอบฉินหงจื้อโดยตรงว่าอาการป่วยของเขามีโอกาสที่จะหายขาดหรือไม่ แต่ความจริงแล้วเจียนอีหลิงยังคงมั่นใจอยู่มาก เพราะในโลกก่อนนี้ของเจียนอีหลิงมะเร็งเม็ดเลือดขาวส่วนใหญ่แล้วสามารถรักษาชีวิตหรือขยายเวลาไว้ได้ด้วยการใช้ยา เพียงแต่ว่าราคายาค่อนข้างแพง ในบ้านตระกูลฉินเจียนอีหลิงเจอฉินชวนและฉินหยูผ่าน ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องคู่นี้ดูเหมือนจะดีขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อฉินชวนเห็นเจียนอีหลิงและใจวินเชิงปรากฏตัวพร้อมกันการแสดงออกของเขาดูผิดหวังเล็กน้อย ขณะที่เจียนอีหลิงกำลังตรวจสอบฉินจื้อสายตาของฉินชวนยังคงจับจ้องไปที่เจียนอีหลิง ฉินยูฝานสังเกตเห็นและดึงฉินชวนออกไปเกิดอะไรขึ้นกับนาย ไม่มีอะไร เขาบอกว่าไม่มีอะไรแต่ท่าทางของเขาดูไม่ปกติ ก่อนหน้านี้นายไม่เคลื่อนไหว ตอนนี้คนเขามั่นกันแล้วมันสายเกินไปแล้วปล่อยมันไปเถอะ ฉินชวนถามว่าเธอปล่อยจ่ายหวินเชิงไปได้ยังไง ฉินยูผ่านครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคงเพราะพยายามอย่างหนักเมื่อถึงจุดสิ้น สุดก็จะมองเห็นได้ชัดเจนเอง ฉินชวนกล่าวว่าแต่ฉันยังไม่ได้ก้าวสักก้าวเลย เมื่อฉินหยูผ่านได้ยินสิ่งที่พูดไม่รู้ว่าทำไมถึงค่อนข้างกังวล แต่ฉินหยูผ่านก็ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมฉินชวนได้ อารมณ์ความรู้สึกของเธอเดินไปจนสุดหนทางที่มืดมิด ไม่ชนกำแพงไม่เหลียวหลังสำนวนจีนดื้อดึงยืนกรานอยู่แต่ในความคิดของตนเองแสดงว่าเธอไม่มีคุณสมบัติที่จะชักชวนให้ผู้อื่นมองย้อนกลับไป หลังจากตรวจให้ฉินจื้อแล้วฉินอยู่ผ่านก็พาจ่ายหวินเชิงและเจียนอีหลิงไปทานอาหารเย็นที่บ้าน เนื่องจากฉินหงจื้อต้องทานอาหารแยกกับทุกคนโต๊ะอาหารค่ำจึงมีเพียงพวกเขาสี่คนเท่านั้น ฉินอยู่ผ่านถามเจียนอีหลิงและจ่ายหวินเชิงว่าคิดจะวางแผนแต่งงานกันเมื่อไหร่ ใกล้แล้วเมื่อถึงเวลานั้นฉันจะส่งบัตรเชิญให้คุณชายฉินและคุณหนูฉินจ่ายหวินเชิงเลิกคิ้วดวงตาของเขาดูยั่วยุเล็กน้อย ฉินชวนกล่าวว่าสัญญาการแต่งงานสามารถยกเลิกได้แต่งงานแล้วก็สามารถหย่าร้างได้แม้ว่าจะมีลูกด้วยกันแต่ก็ไม่มีข้อยกเว้น จ่ายหวินเชิงยิ้มอย่างชั่วร้ายอะไรนะดูเหมือนว่านายน้อยฉินจะมองโลกการแต่งงานในแง่ร้ายมากเกินไปการแต่งงานของตระกูลฉินของนายคงไม่เคยมีความมั่นคง แต่ตระกูลจ่ายของเราต่างออกไปปู่และพ่อฉันมีคู่สมรสเพียงคนเดียว ฉินยูผ่านคิดในใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ตระกูลฉินของพวกเขาไม่สามารถหักล้างได้จริงๆสถานการณ์ของพ่อเธอเข้าใจยากจริงๆในประเพณีของตระกูลจ่ายไม่ว่าจะเป็นท่านผู้เฒ่าจ่ายหรือพ่อผู้ล่วงลับของจ่ายหวินเชิงเขาจะไม่หาคนรักใหม่หลังจากที่ภรรยาจากไป พวกเขาเป็นผู้มีชื่อเสียงในด้านความรักเป็นพิเศษเป็นที่รู้จักกันดีในเมืองเป่ยจิง ชินยูผ่านเปลี่ยนเรื่องเพื่อทำบรรยากาศแจ่มใสขึ้นเลยถามเรื่องการเป็นพ่อคนของเจียนอยู่หมิน เจียนอี้หลิงมองไปที่ชินยูผ่านอย่างงุนงงเธอก็รู้เหมือนกันเหรอ ชินยูฝานยูหมินพี่ชายเธอโพสต์ลงบนเว่ยป๋อ ไอดอลหลายคนจะปกปิดเหล่าแฟนคลับเมื่อตัวเองมีความรัก เจียนยูหมินแตกต่างออกไปทันทีที่เขารู้ว่าตัวว่ากำลังจะเป็นพ่อคนเขาโพสต์ลงบนเว่ยป๋อ และบอกกับแฟนคลับว่าเขาได้เจอใครคนหนึ่งแล้วกำลังจะเป็นพ่อคนในไม่ช้า จากนั้นแฟนคลับผู้หญิงคนหนึ่งบนเว่ยป๋อก็บอกว่าเธอได้อกหักเสียแล้ว แฟนคลับอีกคนหนึ่งไม่เชื่อว่าชายหนุ่มอย่างพี่อยู่จะสามารถหาแฟนได้จริง แต่ส่วนมากจะอวยพรให้เจียนยูหมินมีความสุข เรื่องการสารภาพเรื่องรักๆใคร่ๆของเจียนยูหมินบนเว่ยป๋อถูกผู้คนค้นหาเยอะมากมันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่ชินยูผ่านจะรู้ จากนั้นชินยูผ่านก็พึมพำทั้งหมดเป็นพี่ชายตระกูลเจียนของเธอคงจะดีถ้าเจียนอี้เฉินสามารถเป็นเหมือนเจียนยูหมินได้ เกรงว่าโฆษณาชวนเชื่ออย่างเป็นทางการของเจียนอี้เฉินจะเป็นการโปรโมทเขาและยูซีด้วย ตอนที่ 845 เปิดโปงเวินรั่ว 1. หลังจากการแข่งขันออกแบบเครื่องประดับเวินรั่วก็กลับไปทำงานที่เซียงตั๋วลี่ท่าทางของเอดาทีปฏิบัติต่อเธอดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ฉันรู้ว่าเธอท่าได้เอดามีท่าทางที่ดีเป็นพิเศษต่อเวินรั่ว เป็นเพราะพี่เอดาที่ให้โอกาสฉันด้วย ไม่เลยเธอชนะการแข่งขันด้วยตัวเธอเองและฉันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ตอนนี้เธอทำงานได้ดีมากและถ้าเธอเรียนจบเมื่อไรฉันจะให้เธอเป็นพนักงานประจำขอบคุณค่ะพี่เอดา ยังไงก็เถอะถ้าเธอต้องการย้ายไปแผนกจิวเวลรี่ฉันจะไม่ห้ามเพราะเธอเพิ่งได้รับรางวัลการออกแบบเครื่องประดับมาเป็นเรื่องดีที่จะทำงานด้านนี้ต่อไปหวัง ไม่หรอกพี่เอดาฉันคิดว่าการออกแบบแฟชั่นเหมาะกับฉันมากกว่าและฉันจะไม่ทำให้พี่ผิดเอดารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้ยินแบบนี้ยังรู้สินะว่าต้องขอบคุณด้วยวิธีไหน จากนั้นเอดาก็แนะนำเพื่อนของพวกเธอในแวดวงการออกแบบให้รู้จักเงินรั่วบอกกับเวิร์นรั่วในการอยู่ในแวดวงนี้การมีเส้นสายเป็นสิ่งสำคัญมาก เวิร์นรั่วรู้สึกมีความสุขมากนี่คือสิ่งที่เธอต้องการ ด้วยคำแนะนำของเอดาเวิร์นรั่วไม่เพียงพบเพื่อนใหม่เท่านั้นแต่ยังได้รับคำสั่งซื้อใหม่อีกด้วย เวิร์นรั่วทางานในบริษัทในช่วงกลางวันและเมื่อเธอกลับบ้านในตอนกลางคืนเธอยุ่งอยู่กับคำสั่งของบริษัทที่เธอและแม่เปิดไว้ ยังไงก็ตามเธอทำความเร็วได้เร็วมากไม่ถึง2วันภาพวาดการออกแบบก็เสร็จแล้วและยังประสิทธิภาพสูงมาก ส่วนเรื่องการผลิตนั้นเวิร์นรั่วไม่ค่อยถนัดและไม่มีเวลาเลยฝากไว้ให้ไช่ชิงเย่ชวนท่าแทนการเลือกวัตถุดิบนั้นเวิร์นรั่วไม่ได้เข้ามาแทรกแซงและมอบหมายให้ไช่ชิงเย่อย่างเต็มที่ เมื่อไช่ชิงเย่เห็นภาพวาดการออกแบบของลูกสาวเธอรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งรั่วๆของแม่น่าทึ่งจริงๆใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ยในการออกแบบเครื่องประดับที่สวยงามมากมายพวกนี้ แม่หาผู้เชี่ยวชาญและวัสดุที่ดีกว่าอย่าถ้าแบบร่างพวกนี้เสียหายนี้ แม่รู้แม่จะทำลายการออกแบบดีๆแบบนี้ลูกสาวของแม่ได้ยังไงกัน ใช่ชิงเย่ชื่นชอบการออกแบบของลูกสาวมาก นอกจากนี้เธอยังดูแลงานอย่างระมัดระวังด้วยตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องประดับที่ทำขึ้น สามารถเป็นไปตามการออกแบบได้ 100% ได้ผลผลิตตามแผนที่วางไว้สวยงามตามแบบร่าง ใช่ชิงเย่ส่งของตามคำสั่งซื้อทีละรายการและได้รับการชำระเงินครั้งสุดท้ายทั้งหมด เป็นเรื่องดีที่บริษัทได้รับคำสั่งซื้อจำนวนมากตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ด้วยเหตุนี้ใช่ชิงเย่จึงให้เวินเฉิงจัดงานเลี้ยงฉลองเป็นพิเศษ ญาติและเพื่อนๆได้รับเชิญให้เข้าร่วมโดยเฉพาะเวินนวลที่ได้รับเชิญเป็นพิเศษ เวินเฉิงคิดว่าใช่ชิงเย่ต้องการพการพรและต้องการคลายความไม่เข้าใจกันระหว่างเวินวนเขาเลยเห็นด้วย เวินเฉิงเชิญเวินนวลแต่ถูกเว้นนวลปฏิเสธเพราะเธอไม่ว่าง ใช่ชิงเย่กล่าวว่าฉันไม่รู้ว่ารั่วๆของเราดีเกินไปจนทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจงั้นเหรอเธอถึง ปฏิเสธที่จะมาที่งานเลี้ยงฉลองให้กับรั่วๆของเรา เวินเฉิงมีสีหน้าไม่ดีอย่าคิดมากเลยอานวลไม่ใช่คนอย่างนั้น วันรุ่งขึ้นหลังงานเลี้ยงฉลองบางสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับใช้ชิงเย่วและเงินรั่ว หมายศาลและทนายความจากบริษัทเครื่องประดับมาถึงตระกูลเวิร์นพร้อมๆกัน โดยบอกว่าพวกเธอลอกเลียนแบบเครื่องประดับ นี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกัน ใครลอกเลียนแบบเครื่องประดับเหล่านี้ลูกสาวฉันเป็นคนออกแบบเองทั้งนั้น ใช่ชิงเย่ว์โกรธจัดเธอคิดว่าคนพวกนี้จงใจจับผิด เวินเฉิงที่รีบกลับหลังจากได้รับข่าวก็โกรธเช่นเดียวกัน ลูกสาวฉันได้รับรางวัลในการแข่งขัน ออกแบบเครื่องประดับความสามารถเธอเป็นที่ยอมรับเธอจะลอกเลียนแบบได้ยังไงนี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกัน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้